วัดป่าหนองใหญ่ วัดเพื่อคนยากไร้ รับจัดงานศพให้ฟรี โลงฟรี พระสวดฟรี ไม่ขอรับเงินปัจจัยใดๆจากญาติโยม เป็นเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากกันในวันนี้ของวัดแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นวัดเพื่อคนยากไร้ รับจัดงานศพให้ฟรี โลงฟรี พระก็สวดฟรี ไม่ขอรับปัจจัยใดๆจากญาติโยมสำหรับมนุษย์เรานั้น การจะมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ไม่ได้อยู่โดยเพียงลำพัง ย่อมมีพ่อแม่พี่น้อง ญาติสนิทมิตรสหาย ข้าทาสบริวาร และบุตรภรรยา สามีด้วยกันทั้งนั้น การที่เราจะอยู่ร่วมกันกับคนเหล่านั้นด้วยความสุข และเป็นที่รักของคนเหล่านั้น นอกจากจะต้องเป็นคนดี มีเมตตากรุณา มีสัมมาคารวะต่อผู้ที่ควรคารวะ พูดจาอ่อนน้อมถ่อมตนแล้ว ยังต้องอาศัยความมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อุดหนุนช่วยเหลือจุนเจือซึ่งกันและกัน เป็นเครื่องผูกใจคนเหล่านั้นด้วย เหมือนกับวัดป่าหนองใหญ่ อำเภอครบุรี จังหวัดนครราชสีมา ที่ควรได้รับการยกย่อง โดยวัดป่าหนองใหญ่มีใจเอื้อเฟื้อ มอบโลงให้กับผู้ที่มีรายได้น้อย หรือยากจน ไม่มีเงินจัดงานศพ โดยญาติพี่น้อง ท่านใดที่ไม่มีโลง หรือไม่มีเงินสำหรับจัดงาน สามารถมาขอความช่วยเหลือได้ ที่วัดป่าหนองใหญ่มีโลงศพให้ฟรี พระก็สวดฟรี ไม่ขอรับปัจจัยใดๆ ท่านใดที่ไม่มีเงินจะจัดงาน สามารถมาขอรับได้ที่วัดป่าหนองใหญ่ หลังจากเรื่องราวดังกล่าวได้เผยแพร่ออกไป กลายเป็นที่ได้รับความสนใจอย่างมากมาย ก็มีหลายคนเข้ามาแสดงความชื่นชมวัดดังกล่าวเป็นจำนวนมาก โดยวัดป่าหนองใหญ่ถูกยกให้เป็นวัดดีเด่นที่ไม่มีธุรกิจแอบแฝง และทำสิ่งดีๆให้กับคนในท้องถิ่นอย่างสม่ำเสมอโดยแท้จริงและนี่คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าฟังแล้วมีประโยชน์ โปรดส่งต่อเพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะย่อมชนะการให้ทั้งปวง อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับฟังเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ